สวัสดีครับ มาชมแนวทางหวยตำรัฐบาลลาวเนาะครับเนาะ นี่ของวันที่ 24 เนาะครับเนาะ มันออก 77 โอ้ย ว่าแต่สิมา 87 มาเบิ้ลเลยเนาะ 17 กับซุย 19 17 เนาะ มา เอางวดใหม่ครับพี่น้อง งวดที่แล้วก็อย่ามัน งวดนี้เอา นี่ 21 29 เนาะครับ 27 26 25 28 เนาะ 20 23 24 19 เนาะครับเนาะ 17 17 เนาะครับเนาะ 16 เนาะครับเนาะ 97 96 นะครับ 7 96 แล้วก็ 67 เนาะครับเนาะ 67 19 16 เนาะครับเนาะ เอาส่ำนี้แหล้วเนาะครับ บ่หลาย เอาตัวเข้าแต้มเนาะครับเนาะ แต้ม 3 มี แต้ม 1 มีเนาะครับเนาะ แต้ม 9 มี แต้ม 8 มี แต้ม 7 มี แต้ม 0 มี แต้ม 6 บ่มีเนาะครับเนาะ แต้ม 5 มี แต้ม 2 มี แต้ม 0 มี แต้ม 8 มี แต้ม 7 มีเนาะครับเนาะ ตัวนี้ก็บ่มี แต้ม 5 มี แต้ม 3 มีเนาะครับเนาะ มีส่ำนี้เนาะครับเนาะ นี่เนาะ ขอบคุณเพื่อนๆ เนาะครับเนาะ ที่เข้ามารับชมเนาะครับเนาะ ให้กำลังใจเนาะครับเนาะ เป็นแค่เพียงแนวทางเนาะครับเนาะ มีเข้ามีหลุด ถ้าผิดพลาดขอโทษขออภัยเนาะครับเนาะ